สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แฟนพาไปเจอนี่นะคะ เราจะมา unbox เจ้าสิ่งนี้กัน เป็นกล่องของ Sephora นะคะ ซึ่งเราสั่งออนไลน์มาเนาะเดี๋ยวจะแกะมาดูข้างในกันว่ามีอะไรกันนะคะ มาดูกันเลย อันนี้คือของเพิ่งมาแบบ หมาดๆเลยนะ มาถึงก็คือแกะเลยจ้า จะบอกว่าอันนี้คือเราสั่งออนไลน์มา สั่งผ่านแอปพลิเคชัน ซึ่งถ้าใคร สั่งของผ่านแอปพลิเคชันแล้วสมัครเป็น member ครั้งแรกจะได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีเลย ซึ่งเราก็เป็นเช่นนั้น ก็คือตอนนี้สั่งมาก็คือได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ มาดูกันว่าข้างในเป็นอะไร เป็นเจ้าสิ่งนี้อ่ะยังมองไม่เห็นนะแกะให้ที เราสั่งของอันนี้มาตอนคืนวันศุกร์นะคะ วันนี้คือ บ่ายวันอาทิตย์ก็คือมาถึงแล้ว ไวมากๆ นี่เป็นเจ้าสิ่งนี้ทะเดน tartetartelatte JUICY นะคะ เขาเคยออกมาก่อนหน้านี้แล้วช่วงเดือนกุมภามั้งแล้วเราก็คือไม่ทันจ้ะ ตอนนี้ช่วงเดือน อันนี้คือเหมือนเขากลับมาวางขายอีกครั้งในเดือนพฤษภาคมนะคะ รอบสองนี้เรากดทัน แต่ว่าไปดูตามแบบ ช็อป Sephora ก็คือบอกหมดหมดหมดตลอดเลยนะ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ นี่ สวยมาก อันใหญ่มาก อันแบบเข้าฝ่ามือเลยอะ เดี๋ยวมาดูข้างในกัน โอ้ย เจ้าเด้อ นี่มีพลาสติกกันมาแบบนี้นี่ สีสวยมาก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 แบบมากๆ ถ้าเราสมัคร เป็น member ของ Sephora ในแอปพลิเคชันใช่ไหมคะ เราจะ ในครั้งแรกนะ เราจะได้ส่วนลดเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราสามารถซื้อ palette Juicy อันนี้นะคะ ได้ในราคา หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ บาท ก็คือลดไปเลย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท แล้วก็ถ้าสั่งออนไลน์ก็คือส่งฟรีด้วย ส่งไวมาก ส่งฟรีด้วย ก็คือดีมากๆนะคะ นี่หน้าตา หน้าตาดีเชียวแหละ อืม เดี๋ยวเราจะมา swatch ให้ดูกันว่าหน้าตาเป็นอย่างไร สีออกมาเป็นยังไงนะคะ ซึ่งผิวเราเป็นผิวแบบ อมเหลืองเนาะ ผิวน้ำตาลอมเหลือง ก็คือไม่ได้ไปทางโทนขาว มาเดี๋ยวจะมา ปาดให้ดูกันเนาะว่าสีเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาเดี๋ยวจะเริ่ม swatch ให้ดูนะคะ สีไม่รู้จะออกมาตรงมากน้อยแค่ไหนนะ อันนี้คือสีแรก สีที่หนึ่ง เรียกว่าสีอะไรก็ไม่รู้ จะแบบว่า วุ้งวิ้ง glitter นิดหนึ่งนะคะ สีที่สอง นี่ คือถึงซื้อสีอ่อนอะแต่มันก็คือแบบชัดมากเลยนะ มาต่อสีที่สามค่ะ นี่ แบบนี้ ก็อีกสีที่สี่ เราจะเรียงมาตามแบบหนึ่งนี้มาเลยนะ หนึ่ง สอง สาม ไล่มาเรื่อยๆแบบนี้นะคะ อืม จะถึงข้อศอกก่อนปะ
ก็ถึงไปเลย
เราก็มาสวอชสีของ palette Tarte Juicy ให้ดูประมาณนี้เนาะว่าสีหน้าตาเป็นประมาณนี้ แล้วก็เรารู้สึกว่าอันเนี้ยคือคุ้มมาก คือบล็อกนึงอ่ะใหญ่มากๆ แล้วก็ราคาแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทอ่ะ คือคุ้มค่าแก่การ ซื้อมากๆเลยนะคะ ก็ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะเอามาดูมาอวดของกันประมาณนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องแฟนพาไปเจอนี่ด้วยนะคะ เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ